ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ กับบ่ายนี้นะครับ ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะฮะที่ อุปการะนะฮะอุปการะอุดหนุนสินค้าของพี่อุ๊บ ครูชาไทยและน้องมังกรเล้งนะครับ ก็มีหลากหลายเมนูเลยนะครับ ตอนเช้านี้นะฮะเปิดบิลแต่เช้าเลย คุณสุจานะครับ อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ซื้อ น้ำพริกหมูสับมะขามสดนะฮะ24 กระปุกนะครับ หมูยอ 24 แท่ง ก๋วยจั๊บ 24 ห่อ แล้วก็กล้วยม้วนนะครับ กล้วยม้วนอีก 10 กล่องนะครับ ขอขอบคุณมาโอนมา 6,000 บาทเหลือนะฮะประมาณเกือบ 2,000 ก็คุณสุจาบอกว่าขอร่วมทำบุญกับน้องหมาน้องแมวพี่อุ๊บนะฮะก็ต้องขอขอบคุณมากๆกันเลยนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเป็นการไลฟ์สดนะฮะสองหนุ่มครูชาไทยและมังกรเล็กก็จะมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้นี่น้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับ ไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูดรสชาตินะฮะโอ้โหเค็มพอดีไม่หวานนะครับทำโดย คุณแม่ครูชาไทยจากอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ3กระปุก100นะครับ สั่งมาเลยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ ถูกด้วยราคาจับจ้องได้จับจ้องได้นะครับ แล้วก็มี น้ำพริกมะขามสดหมูสับนะครับตำโดยคุณยายวัย 70 ของมังกรเล้งตำด้วยครกด้วยสากนะฮะน้ำพริก หมูสับมะขามสดนะครับโอ้โหคั่วเคี่ยวจนแห้ง เก็บ ไว้ได้ทานเป็นเดือนๆเลยไม่หวานนะครับคุณยายเล้งตำด้วยสากด้วยครกของจริงของแท้ดั้งเดิมเลยนะครับ ขายเป็น2แพ็กเกจนะครับ ก็แพ็กเกจแรกนะครับ6กระปุกนะฮะ300 บาท 12 กระปุก 550 บาทนะครับ รวมค่าส่งจากนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ก๋วยจั๊บยวนนะครับ ก็3ซองร้อยเช่นกันถูกมากเลยนะครับ โดยครูอุ๊บครูชาไทยนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ อร่อยมากแค่ 30 นาทีก็ได้กินแล้ว ผงซุปเข้มข้นมากก็จะมีหมูยอแห้ง มีหอมเจียวแห้ง มีพริกป่นนะครับ อยู่ในซองนะครับ ถูกมากเก็บได้ทานไว้ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันอุดหนุนนะครับทำให้สินค้าขายดีมาก อาจจะส่งล่าช้าไปนะครับบางทีติดเรื่องการคมนาคมน้ำท่วมแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะฮะก็เลยอาจจะมีการล่าช้าไปก็ท้วงติงกันมาได้นะครับ ยินดีนะครับ พี่อุ๊บครูชาไทยมังกรเล้งก็รู้สึกว่า เราเปิดทำการขายมาได้ไม่ถึงเดือนนะครับ feedback ออกมาดีมากเลยนะครับก็กำไรไม่เยอะนะครับ100-200แต่เราก็มีความสุขเพราะว่ามันเป็นการทำงานที่เราหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับก็จะมีคนเข้ามาป่วนนะฮะคนเข้ามาป่วนก็มีนะครับป่วนแล้วเราก็รู้ว่าเป็นติ่งใครนะครับเข้ามาป่วนเข้ามาต่อว่าทำกำไร100-200ไม่อายหรอเอ้ากูทำมาหากินไม่ได้แบมือขอใครบางทีก็เปรียบเทียบเอ้ยพี่อุ๊บตกอ่ำแต่อีฝั่งสองผัวเมียทำไมรวยเอาก็มันไม่ทำงานกันขอทานออนไลน์นี่ครับจริงๆไม่อยากจะพูดแต่เวลาเราขายของก็จะมีไอ้อีติ่งไอ้พวกสัมภเวสีผีเล่ร่อนผีเปรตเข้ามาป่วนเรื่อยนะฮะพี่อุ๊บก็เป็นคนที่ ปาก <laughs> ปากจัดปากแม่ค้าอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราตรงเราชัดเจนด่ามาก็ด่ากลับ <coughs> ไม่ได้เป็นพ่อแม่เรามาด่าเราทำไมใช่ไหมเราทำมาหากิน <coughs> เสียงหายเลยนะครับเป็นไงบ้างฉีดยาครบ2เข็มแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะไปกกอกด้วยแล้วก็ไปทำงานที่ต่างๆตอนนี้งานเริ่มเข้ามามากมายแล้วนะครับนี่น้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับสั่งซื้อกันนะครับเดี๋ยวเย็นนี้นะครับก็จะมีการไลฟ์สดนะฮะก็จะมี พี่อุ๊บครูชาไทยน้องมังกรเล้งนะฮะก็โอ้โหตอนนี้ขยันกันเพราะว่าวันนี้เปิดบินกันแต่เช้าขายกันขายดิบขายดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องเมย่าด้วยนะครับที่สั่ง น้ำพริกมะขามสด หมูสับนะฮะ100 กระปุกไปแจกผู้ที่ประสบภัยจากน้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกจะสั่งก๋วยจั๊บญวนที่ทำไม่ทันนะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วคุณสุจานะฮะสั่งมาทุกเดือนเลยนะครับครั้งละ 4-5,000 บาทเห็นคุณสุจาบอกว่าสิ้นปีนี้จะกลับมาเมืองไทยจะเปิดร้านชำให้กับอาญาติที่บุรีรัมย์แล้วก็คงจะสั่งสินค้าจากพี่อุ๊บไปก็ต้องขอขอบคุณนะครับเดี๋ยววันเปิดนะครับ Grand Opening พี่อุ๊บครูชาไทยมังกรเล้งก็จะไปร่วมงานด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ลมหนาวโชยมาแล้วนะครับอยู่ที่ไหนทักทายกันมาเลยนะครับพี่อุ๊บก็มีความสุขก็ ช่วงนี้จะเจอกันบ่อยนะฮะเจอกันบ่อยๆกับการไลฟ์ขายของนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครก็ทำกันไม่ว่าจะเป็นคุณโกวิทพี่เมายุ้ยจีรนันท์ใหม่เจริญปุระแหม่มสุริวิภาบ่าววีหนุ่มกะลาโอ้โหหลายคนเลยเขาขายกันทั้งนั้นโก้ธีรศักดิ์ใช่ไหมก็เริ่มจากการขายเขาขายกันตั้งมานานแล้วก่อนที่มันจะเกิดโควิดแล้วพี่อุ๊บเพิ่งมาขายเองตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะทำได้ไม่ได้ยังไงก็คิดวิตกต่างๆนานาในที่สุดก็ต้องมาเป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขมากๆกับอาชีพใหม่เพราะว่าเราทำด้วยความสุจริตและก็จากน้ำพักน้ำแรงของเรากำไร100-200นะฮะส่วนหนึ่งเราก็นำไปเลี้ยงน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่มีส่วนร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับสั่งมานะครับน้ำพริกมะขามสดหมูสับอร่อยมากนะฮะจากนครศรีธรรมราชไม่หวานนะครับเก็บได้เป็นเดือนผัดเคี่ยวจนแห้งนะครับ ราคา 6 กระปุก 300 บาท 12 กระปุก 550 รวมค่าส่งนะครับก๋วยจั๊บยวนนะครับก็ไม่แพงนะครับ3ห่อ100เช่นกันนะครับ3ห่อ6ห่อสั่งมาได้เลยน้ำปลาร้าปรุงสุกไร้กลิ่นไร้สีไร้สารเจือปนนะฮะอร่อยเค็มพอดีไม่หวานนะครับพี่อุ๊บรับประกันคุณภาพจากอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็จะมีหมูยอมีกล้วยตากมีกล้วยม้วนราคาไม่แพงจับจ้องได้นะครับสามารถซื้อเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนเลยยามวิกฤตเช่นนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะก๋วยจั๊บยวนนะครับเราสามารถมาดัดแปลงใส่หมูใส่ลูกชิ้นใส่ไข่ไก่ใส่ผักต่างๆนานาได้เลยนะครับต้มแค่3 นาทีนะครับมีคุณยายท่านหนึ่งอ่ะต้มครึ่งชั่วโมงอ่ะเละเทะเป็นโจ๊กเลยแล้วก็มันก็แห้งเหือดมันก็เค็มทางลูกสาวที่อยู่เมืองนอกก็บอกว่าทิ้งไปเลยต้มใหม่แกเสียดายแกกินจนหมดเลย แกต้ม2ห่อครึ่งชั่วโมงจนเต็มหม้อเต็มไหไปเลย <laughs> นะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่อุปการะที่อุดหนุน support สินค้าพี่อุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกนะครับตอนเย็นนี้กับการไลฟ์สดนะครับ เรื่องคนอื่นเราไม่สนใจนะครับเพราะว่าเราทำงานเราไม่งอมืองอตีนเราทำอาชีพสุจริต ใครๆก็ขายของนะครับตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เป็นการตกอับขาลงอย่างไรนะครับตรงนี้เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับขอบคุณนะครับและอย่าลืมนะครับน้ำพริกมะขามสดหมูสับน้ำปลาร้าปรุงสุกนะฮะไร้สิ่งเจือปนไร้สีนะครับอร่อยนะครับสุกปรุงสุกเรียบร้อยแล้ว ก๋วยจับยวนนะครับแล้วก็จะมีหมูยอมีเดี๋ยวนี้ก็จะมีหมูแดดเดียวแล้วก็จะมีไตปลาด้วยโอเคนะครับขอขอบคุณคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมอุดหนุนสินค้าพี่อุ๊บกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
แล้วผมไปงงงงกับพี่หน่องตรงไหนเนี่ย ผมก็งงมากเลยเนี่ยเบอร์ที่เบอร์หนึ่งกับเบอร์99เบอร์หนึ่ง